สวัสดีครับอยู่ เอฟ แอล เค เอฟ วัน ยู ศูนย์ นะครับ ก็วันนี้ก็ได้รีวิว deck อ่าสุดยอดมังกรห้าเขาครับผู้พิชิตสวรรค์ครับ ผู้ยิ่งใหญ่ครับ มุเกนดันครับอ่ารหัสกล่องคือ X สอง เอส พี ครับผมก็เป็นภาคซ้ายของ นี้แล้วครับ ก็ของเอบัดดี้ไฟ X แล้วครับ ก็ รอดูว่าของหน้าจะเป็นอะไรกันนะครับ ก็ยังไม่ได้ทำการโชว์อะไรเลยนะครับ โอเค เป็น คือนำการ์ดไว้รู้สึกเข้า soul แล้วก็จ่ายสอง gauge ครับผม เข้า soul การนี้ครับ เมื่อเมื่อเราได้รับความเสียหายทำลาย monster สามคู่แข่งหนึ่งใบแล้วเราได้พลังชีวิตหนึ่งหน่วยครับ เมื่อเราได้รับความเสียหายนะโคตรดีอ่ะคือเราได้ทำลายบอร์ดแล้วก็ได้พลังชีวิตเพิ่มเหมือนเท่ากับว่าเราไม่ต้องเสียอะไรนะ ก็เทพสุริยันครับผู้ไร้เทียมทานครับผมอาบอลดากอนครับราชันมังกรเอ่อผู้ผู้ชิตใต้ล่าครับ เห็นไหมเห็นไหมโอเคผู้ชิตใต้ล่าครับผม Infinity เหรอฟัด Infinity เหรอโอ้โหชื่ออย่างคม Future เอ่อ Part World Dam The Future Limit Break อ่าร่างสุดยอดของดำหมอเนี่ย ไม่รู้จริงๆอันนี้ก็โอมิลอดนะครับอ่าราชันอ่าราชัน ราชันเงาเฮ้ยเงาเหรอผู้ไม่หวั่นไหวมุคุโระเอ้า ต้องบอกราชันห้าเก้าไม่ใช่เหรอโอเคไม่มีดาบราชันผู้พิชิตครับผม ดีวิดอ่า ดีลิสเอลิสนะครับผมแล้วก็ สุริยันอ่าได้ที่ได้รับสืบทอดครับ อ่าจันซาอิมแพคเหรอ อิมแพคเหรออิมแพคโอเค ก็รีวิวครั้งแรกไม่ใช่หรอกกล่องนี้ผมก็เพิ่งมาเปิดเหมือนกันแล้วก็ไม่ได้อ่านข้อมูลเพิ่มบอลดากอน บอลเบิร์สดีอะไรรีเจนเรชั่นเหรอรีเจเนชั่นนะฮะ ต่อไปครับผม อ่าสุดยอดละสุดยอดราชันมังกรห้าเขาครับเทพ อ่ากาว เออเกียวพุเทนบูครับผมอ่า ราชันอ่าราชันอสูรแห่งแคนไอพิสดารอ่าไอพิสดารเหรอ จริงเหรอเนี่ย จินอุนจินอุนเหรอจินอุนนะครับก็ ถ้าอ่านผิดพลาดก็ขอโทษด้วยก็แบบว่าไม่ได้รีวิวอะไรสดๆอะไรกันเราก็ทำเล่นๆกัน อ่าราชันมังกรกับปั้นเพลิงครับผมรุ่นที่สี่ครับดำครับ อ่า ดาโกซอสเอ่อเซเลอร์ เมจิเชียนอ่าดำ แล้วก็ผู้กล้าที่กลับมาอีกครั้งดำครับผม อัศวินแห่งสายฟ้าดำผู้ใช้สว่านครับ เซโอริซอส เดเอส อาดีครับอ่า จัสติงดำ ไฟเยอร์ไอ้ไฟนอตไฟเยอร์อ๋อโอเค จะมึนๆหน่อยก็เอาแต่ อ่ามังกรอัศวินห้าเข่าครับดูเบลเอสดีและ แม็กเลดเอสดีครับผมอ่าโอเค มังกรอ่ามังกรผู้พักพักดีครับผมเป็นเอ่อเฟนแฟนดากอนครับ อัศวินแห่งสายฟ้าครับ ดาโกอาเชอร์แห่ง พรสวรรค์ครับผมแล้วก็หน่วยฟื้นพลังอ่าประสบการณ์เบลเพนต้าครับผม ดาบราชันมังกรครับสถานพิภพครับ อ่าเบาจะพยายามเบา <laughs> โอ้ชื่อนี่โคตรหนักใจเลย ดาบมังกรห้าเขา ดาบโกเบส ดาบโกเบส ชุดเกราะแห่งผู้กล้าที่ลืมตาตื่นกอริส <coughs> สติกเกอร์ครับผม อ่าราชันเทวะ ผู้ก้าวข้าม กากิเดสแล้วก็ อัศวินแห่งฟ้าคามดัมเดอะ เทมเปส อัศวินแห่งสายฟ้า อัลเบิร์ตดราก้อนผู้ อึด <coughs> อิด อึดหนึ่ง พวกเราคือกองทัพจากสายฟ้าเดลต้าและเพนต้า เอ้ยถูกแล้วนี่หว่า ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษจริงๆนะครับผมวันนี้ก็มอๆหน่อยเอ่อรา ราชันราชันงดงามแห่ง ดาวประกาย ประการพึก เลเวียอาเบิร์ต คอ เร็วแรงทุกนรกเอ่อเลเฟสโซนิกเทอร์โบ อ่ามังกรอัศวินห้าเขา อริออสดักเอสดีนะครับผมอ่า นักสู้กับบันเพลิงแห่งอ่าปะทะอันรุ่งเอ่ออันรุนแรง กันนิคริสดากอนครับแล้วก็ นักสู้กับบันเพลิงแห่งการปะทะอันรุนแรงสปีเนอร์ดราก้อนครับผม สหายศึก ทิตเตอร์ มีเดกออสเอ้ยเนเกอร์เหรอทิตเตอร์มีเดเกอร์ดราก้อนนะอ๋อ ต่อไปครับผมก็ เวท ชาร์จไอ <coughs> เวทชาร์จไต คินุ เคเชียนเหรอ อ่านยากจริงๆโอ้ไม่สบายมันอ่านยากไม่เป็นไร เพนโดล่าเอ่อตะวันรางวัลใหญ่พิเศษ มูมแรงดากอนรีเทิร์นครับผมแล้วก็ อ่าราชันราชัน กายผู้เป็นโอกาส เขาเขาดอน แล้วก็เดมชิด มาต่อไปเนี่ย การล้อมภาษาของราชันเขา ก็ช่าจับได้แล้ว บัตรกระปั้นเพลิงดา ดาโก ดาโคนัคเคิล ฟอร์เมชั่นสายฟ้าและ วายุ เดมแพดบัสเตอร์ เอส ฮิวเอสฮิว บัตเอ็กลิงครับผม แล้วก้อนเชลโล่องค์กรสายฟ้า อ่า อันนี้ก็ Dragon Shield โล่มังกรเขียวครับผม Dragon Shield โล่แห่งมังกรสุริยัน อ่า Dragon Shield โล่แห่งจักรพรรดิสายฟ้า อ่า ใบสุดท้ายก็เป็นใบหลังกล่องแล้วนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้หวังอะไรมากกับใบหลังกล่อง เพราะว่าผมไม่ได้สนเลย <laughs> โอเค ได้บาเด็กลิงนะครับ โอเค เป็นใบที่แบบ ทำงามนะ ถือว่าโอเคเลยอ่ะ ก็มันมีของ product หลายงานงานนะครับ ใครเห็นอะไรได้อะไรก็บอกกันได้นะครับ ก็วันนี้ก็ได้แค่นี้ครับ ขออภัยเรื่องการอ่านนะ ช่วงนี้ไม่สบายก็ต้องรีบทำคลิป โอเค งั้นเจอกันคลิปหน้าครับ บาย บ๊ายบายคลิปต่อไป